เคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งนะครับแกนนำผู้ชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ย้ำจุดยืนนะครับหลังจากที่ได้ทราบผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยยืนยันนะครับว่าจะนัดชุมนุมใหญ่กดดันรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากคุณสถาพรด่านขุนทดรายงานจากถนนราชดำเนินครับคุณสถาพรเชิญครับ
คุณชัยรัตน์ครับหลังจากที่วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีการอ่านคำวินิจฉัยในประเด็นที่มาของสวนะครับซึ่งท่าทีของแกนนำที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันนี้ก็ได้มีการออกมาแถลงโดยย้ำจุดยืนหลังทราบผลคำวินิจฉัยของศาลนะครับโดยยืนยันที่จะปักหลักชุมนุมกดดันรัฐบาลครั้งใหญ่ครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมด้วยแกนนำผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแถลงภายหลังทราบผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสว โดยตั้งข้อสังเกตถึงพฤติการของนายกรัฐมนตรีนอกเหนือจากคำวินิจฉัยของศาลในประเด็นของการนำร่างขึ้นทูลเกล้าก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยจึงประกาศเดินหน้าขอให้ประชาชนร่วมกันพิจารณาต่อไปครับ
ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหานี้ ได้ถูกนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร นำขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ทั้งทั้งที่ ได้มีผู้คนทักท้วง ว่าไม่บังควรที่จะกระทำเช่นนั้น เพราะกระบวนการยังไม่ถึงที่สิ้นสุด ควรจะรอ ให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้เป็นที่ชัดเจนซะก่อน ไม่สมควรที่จะไปกระทำการใดๆให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท แต่ปรากฏว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร มิได้ฟังเสียงทัดทานใดๆทั้งสิ้น เรียนก่อนว่า
นายสุเทพยังย้ำจุดยืนของแกนนำแม้ว่าจะยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้จะเป็นบรรทัดฐานของการตัดสินคดีทางการเมืองในอนาคตแต่ก็ยังคงมีประเด็นที่ศาลไม่ได้กล่าวถึงจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนจะต้องร่วมกันตรวจสอบทั้งนี้ยืนยันว่าจะเดินหน้าชุมนุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ต่อไปแม้ว่าในระหว่างนี้รัฐบาลจะประกาศความรับผิดชอบด้วยการยุบสภาหรือลาออกก็ไม่ใช่คำตอบของการโค่นล้มในสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกว่าระบอบทักษิณนะครับ โดยจะกำหนดท่าทีเป็นรายวันนะครับเพื่อให้ทันกับสถานการณ์และในวันนี้ทางนายสุเทพพร้อมด้วยแกนนำก็ได้นำรายชื่อถอดถอนสสทั้งสามร้อยสิบคนกว่า หนึ่งแสน รายชื่อนะครับไปยื่นต่อประธานวุฒิสภาโดยหลังจากนี้ก็จะให้เป็นหน้าที่ของวุฒิสภาในการพิจารณาต่อไปครับ ส่วนนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นบริเวณแนวบารีเออร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับที่สะพานมัฆวานรังสรรค์หลังมีผู้ก่อเหตุปาวัตถุที่มีเสียงดังคล้ายกับระเบิดเข้าไปในบริเวณดังกล่าวจนส่งผลให้จ่าสิบตำรวจกฤษณะมังคลาผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสถานีตำรวจเมืองสมุทรปราการได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณแขนแขนขวานะครับ ด้านพลตำรวจตรีชยุทธธนทวีรัตน์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างให้เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี เข้าตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกับการข่าวที่แจ้งเข้ามาว่าอาจมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อเหตุความไม่สงบหรือไม่ครับ ขณะที่นายนัสเซอร์ยิมะหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยของกลุ่มคปท.ที่เชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ก็ระบุนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากวัยรุ่นที่เข้ามาร่วมชุมนุมไม่พอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับยอมรับว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นมีความเสี่ยงที่จะมีการเผชิญหน้าเนื่องจากเป็นพื้นที่เปิดแต่ทางกลุ่มคปท.ก็ได้มีการปรับมาตรการดูแลความปลอดภัยให้รัดกุมมากขึ้นครับ ครับแล้วก็มีการแจ้งข่าวเข้ามาเพิ่มเติมนะครับว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งนั้นได้มีการแจ้งดำเนินคดีจับกุมกับผู้กระทำผิดแล้วนะครับซึ่งทางแกนนำของกลุ่มคปท.ที่เชิงสะพานมัฆวานเองก็บอกนะครับว่าจะไม่มีการปกป้องผู้กระทำผิดแต่อย่างใดนะครับโดยจะให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายครับคุณชัยรัตน์คุณปวีณมัยครับ
ครับขอบคุณครับคุณสถาพร